สำหรับใครที่สนใจจะเติมเกม Ragnarok X Next Generation นะครับ ทางเรามีร้าน P-Play Shop ให้บริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Face Page Line เบอร์โทรนะครับ เพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยจิ้มไปที่ลิงก์ใต้ไลน์นะครับ ถูกสะดวกปลอดภัยการันตีโดยช่องน้ำมันดำตัวกลมครับ ต้องร้าน P-Play Shop เท่านั้นนะครับผม โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในช่องน้องแมวดำตัวกลมหรือช่อง blackcat อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Ragnarok X Generation นะครับผม วันนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์นะครับเรื่องอาชีพนะครับ อาชีพไหนเล่นง่ายนะครับ สายฟรีเล่นอาชีพไหนดีนะ อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมก็เล่นในเซิร์ฟไต้หวันนะ เอามารีวิวให้ดูก่อนตอนเที่ยงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดในส่วนของเรื่องอาชีพนะครับ ทั้งหมดนะครับรวมถึงอาวุธที่ใช้ข้อดีข้อเสียสรุปแบบคร่าวๆไม่ละเอียดมากนะครับ ในส่วนของข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็รวบรวมมาจาก FC ในช่องนะครับ รวมไปถึงช่องเพื่อนด้วยนะครับ คุณ 4M นะครับ ก็ขอข้อมูลเข้ามาส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ต้องยกเครดิตให้กับ ช่องคุณ 4M ด้วยนะครับผม ในส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดทีละอาชีพนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพนะครับ มาทีละภาพด้วยเพื่อให้คุณผู้ชมนั้นบางคนอาจจะมองไม่ทันนะครับอาจจะฟังไม่ทันอาจจะมีให้ดูให้อ่านด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูที่อาชีพแรกกันนะครับ อาชีพแรกนั่นก็คือ Knight นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวขึ้นภาพสไลด์มาหน่อย Knight นะครับ อาวุธเนี่ยจะแบ่งเป็น 3 สายด้วยกันนะครับ สายแรกนะครับ ดาบนะครับ จะโดดเด่นไปทาง buff cri นะครับ buff ATK นะครับอันนี้เป็น buff ให้ตัวเองนะ สายที่2เนี่ยก็คือหอกนะครับ จะโดดเด่นไปด้านการใช้ skill นะครับ สายที่3เนี่ยดาบโล่นะครับ จะโดดเด่นไปทาง tank damage ไม่ค่อยจัดจ้านแต่เน้นแทงอ่ะไว้ง่ายนะครับ จะเก่งค่อนข้าง ช่วงท้ายเกมนะครับ หรือว่า high class นั่นเองนะครับ ค่อนข้างจะเล่นยากนิดนึงนะ ข้อดีนะครับ สายดาบเนี่ยเอาตัวรอดได้ค่อนข้างดีเพราะมี buff ช่วยเหลือตัวเองนะครับ ส่วนสายหอกเนี่ยเล่นสนุกมากเลย เพราะว่ามันจะเป็นสายที่ใช้ skill นะครับวน loop เลยแทบไม่ต้องตีธรรมดานะสายนี้นะ ใครที่ชอบแบบแนว combo ก็แนะนำสายหอกนะครับ ส่วนสายดาบโล่เนี่ยก็จะเน้นนะครับแบบรักเพื่อนรักอะง่ายๆนะปาร์ตี้ต้องการนะครับแทงให้เพื่อนนะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนข้อเสียเนี่ยก็หอกเนี่ยไม่มี buff นะครับ ดาบโล่ก็ขาด damage แค่นั้นแหละนะ ที่เหลือมันก็มีเยอะแหละนะครับ แต่ผมเอาสั้นๆแล้วกันนะครับผม อาชีพต่อไปนะครับ Priest นะครับ หรือว่าพระนั่นเองนะครับ ใครๆเห็นก็ต้องรักนะครับ เดี๋ยวขึ้นสไลด์มาสักนิดนึงนะจ๊ะ สำหรับ Priest นะครับ อาวุธก็มี 3 สายนะครับ สายแรกกระบองนะครับ สายนี้จะเน้นไปทางลด cooldown นะครับ สาย skill อะไรประมาณนี้นะครับ สายที่2นะครับ ก็จะใช้คาถาโล่นะครับ เน้นไปทาง damage กับเลือดเยอะนะครับ สายที่3นะครับกระบองโล่นะครับ อันนี้ก็จะตีไว แล้วก็เน้นไปทาง cri นะครับ ส่วนข้อดีนะครับ ก็จะโจมตีมอนชนิดเนี่ย undead แรงนะครับ ก็คือพวกกระดูกพวกอะไรอย่างเงี้ย จะตีแรงเพราะว่ามันเป็นธาตุแสงนะครับ แล้วก็ปาร์ตี้รักนะครับ มี heal มีชุบ อันนี้คือ ดีและดีสุดๆเลยแหละนะครับคือครอบคลุมจักรวาลสำหรับ Priest นะครับไปไหนก็ได้ทั้งนั้นนะครับอาชีพนี้แนะนำเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ควรจะเริ่มเล่นแรกๆนะครับก็คือ Priest นะครับผม ส่วนข้อเสียนะครับก็เท่าที่รู้นะตอนนี้ก็อาจจะเป็นเป้าใน KVM นะครับหรือว่าโหมด 5-5 นะครับก็จะเป็นเป้าแรกที่คนจะเล็งข้าม Priest ก่อนนะครับที่เหลือข้อเสียผมก็ยังไม่เห็นนะจากที่ถาม FC มานะครับถ้าใครมีก็มาคอมเมนต์บอกแล้วกันนะครับผม อาชีพต่อไป Wizard นะครับเดี๋ยวขึ้นภาพขึ้นมาหน่อย Wizard นะครับเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่แนะนำให้เล่นต้นเกมได้ครับเป็นอาชีพที่เล่นง่ายนะครับอาวุธที่ใช้นะครับหนึ่งเลยก็จะมีคาถาโล่นะครับจุดเด่นนะครับคือเลือดเยอะ damage แรงแล้วก็อึดนะครับ สายที่2นะครับคาถาคู่จุดเด่นคือนะครับช่วง high class เนี่ย skill วน loop นะครับก็จะสามารถจับศัตรูได้นะครับเป็นสายป่วนนะครับใน KVM นะครับประมาณนี้ ส่วนข้อดีนะครับอันนี้จะพูดภาพรวมนะ skill หมู่นะครับฟาร์มไวง่ายนะครับประหยัดเงินเพราะมี skill ทุกท่านะครับในการโจมตีมอนนั่นเองนะครับไม่ต้องเสียเวลาในการซื้อใบท่านั่นเองนะครับผมส่วนข้อเสียเนี้ยก็คือสายคาถาคู่ครับจะค่อนข้างบางนะครับผม ต่อไปนะครับ Assassin นะอาชีพนี้ไม่ค่อยแนะนำให้เล่นต้นเกมเท่าไหร่นะค่อนข้างจะเล่นยากระดับหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าเป็นสายที่ค่อนข้างจะใช้งบเยอะพอสมควรนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูสไลด์กันสักหน่อย Assassin นะครับอาวุธที่ใช้ก็มี2สายครับสายที่1กาต้านะครับตีไว cri แล้วก็ตีบอสนะครับ damage ค่อนข้างดีนะครับผมสายที่2นี่คือมีดนะครับสาย skill นะครับเราเดินไปทาง KVM นะครับป่วนประมาณนั้นนะครับผม ข้อดีของสายกาต้านะครับล่าบอสเก่งนะครับเก่งไปทางบอสเลยนะฮะแล้วมันก็จะมีสายค่อนข้างหลากหลายผมยกตัวอย่างมาอย่างสายพิษหรือว่าเจาะเกาะตีเบิลเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นข้อดีนะครับผม ส่วนข้อเสียนะครับอาจจะเป็นสายมีดนะครับช่วงแรกจะเวลยากนะครับประมาณนี้แล้วกัน อาชีพต่อไปครับ Hunter เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ผมแนะนำให้เล่นในช่วงต้นเกมหรือว่าสำหรับสายฟรีสายงบน้อยทั้งหลายแหล่นะครับนี่แหละ Hunter ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ผมแนะนำนะครับผมสำหรับ Hunter นะครับเดี๋ยวขอขึ้นภาพหน่อยนึง ก็จะแบ่งเป็น สองสายนะครับธนูเล็กนะครับอันนี้ก็คือจะฟาร์มไวนะครับเป็นสายกับดักนะครับกับดักค่อนข้างแรงนะครับส่วนธนูใหญ่เนี้ยจะเป็นสายตีบอสนะครับบอทง่ายฟาร์มไวนะครับข้อดีนะของธนูใหญ่เนี่ยจะบอทสบายมากนะครับสามารถบอทได้ถึง2กองเรียกได้ว่าวางที่ไหนก็ได้นะถ้าจะบอทนะครับสำหรับ Archer นี่คือดีมากๆเลยนะครับและแถมยังเปลี่ยนลูกธนูท่าได้ด้วยนะครับเวลาตีมอนหรือว่าตีบอสเงี้ยแต่มันค่อนข้างจะเปลืองนิดนึงนะครับส่วนข้อเสียเนี่ยสายกับดักจะค่อนข้างเปลืองแถบนะครับคือค่อนข้างราคาสูงนะครับรวมถึงธนูท่าเมื่อกี้แหละนะครับค่อนข้างจะเปลืองทรัพยากรตรงนี้นะครับผม อาชีพสุดท้ายนะครับ Blacksmith หรือพ่อค้านั่นเองนะครับผม ขึ้นภาพมาหน่อยจ้ะ สำหรับ Blacksmith นะครับก็แบ่งอาวุธเป็น 3 สาย เป็นอาชีพที่หลากหลายที่สุดแล้วสมชื่อกับพ่อค้าเลยครับ หลากหลายมากๆนะครับอ่ะมาพูดถึงขวานคู่กันก่อนนะครับ ขวานคู่นะครับจะโดดเด่นไปทาง cooldown นะครับแล้วก็ stun ได้บ่อยนะครับ ขวานโล่จะ damage แรงเลือดเยอะคอนโล่ก็จะโหดตอน high class นะครับ ค่อนข้างจะเล่นยากนิดนึงนะครับผม ส่วนข้อดีนะครับปาร์ตี้รักมี buff status มี buff ATK หาเงินไวนะครับขายของได้แพงอะไรประมาณนี้นะค่อนข้างครอบคลุมนะสำหรับอาชีพ blacksmith หรือพ่อค้านะครับ ส่วนข้อเสียเนี่ยค่อนข้างใช้เวลาเยอะนะครับ แล้วก็ใช้ OD ในการวิจัยอีกด้วยนะครับก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับผม สำหรับ 6 อาชีพเบื้องต้นนะครับสายฟรีใช่ไหมสายเติมน้อยอย่างนี้แล้วกันว่าเอ้ยพี่ผมจะเล่นอาชีพอะไรดี เริ่มแรกครับพี่แนะนำหน่อย ผมแนะนำสามอาชีพแล้วกันที่สอบถามจาก FC แล้วก็คุณ CM มานะครับ ก็จะมี Priest นะครับ ที่แนะนำนะครับ แล้วก็ Wizard นะครับ แล้วก็ Hunter นะครับ อาชีพอื่นไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แต่ค่อนข้างใช้งบเยอะอย่างเช่น Knight นะครับAssassin Blacksmith ก็จริงก็ได้นะถ้าใครชอบแนวขายของก็จริงๆ Blacksmith ก็ได้นะ แต่ใช้เวลาเยอะนิดนึง สำหรับผมก็มองว่าวินะครับ อะไรนะวิ นี่ Priest ก่อน Priest วินะครับ Hunter นะสามอาชีพนี้ผมคิดว่าค่อนข้างเหมาะในช่วงเริ่มต้นหรือว่าตัวแรกแล้วกันนะ ก็แนะนำประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็หวังว่าคอนเทนต์นี้จะเป็นประโยชน์นะ ข้อมูลก็รวบรวมมาค่อนข้างแน่นเลยนะครับ แต่ว่าผมเนี่ย รวบมาให้มันสั้นที่สุดนะครับ จริง ๆ มันอธิบายได้มากกว่านี้ค่อนข้างยิบย่อยนะครับ อันนี้ผมสรุปมาให้สั้นๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวยังไงเป็นคอนเทนต์อะไรต่อไปอ่ะก็เดี๋ยวจะทำมาให้แล้วกันครับสำหรับไกด์ข้อมูล Ragnarok X นะครับ หากใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับผมด้วยนะครับสำหรับผมก็ยังเป็นช่องหน้าใหม่ที่ทำ Ragnarok เนาะก็จะพยายามหาข้อมูลมาให้แล้วกันนะครับ จะสอบถามจากเพื่อนๆ FC ทั้งหลายแหล่นะครับรวมไปถึงช่องเพื่อนก็จะนำข้อมูลรวมถึงตัวผมเองเนี่ยผมก็จะเก็บประสบการณ์ดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆนะสำหรับเกมนี้ผมรู้สึกว่าเล่นแล้วก็โอเคชอบนะครับน่ารักดีนะตัวเอฟเฟกต์อะไรอย่างนี้ค่อนข้างสวยงามนะครับเดี๋ยวเราเจอกันตอนที่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะอ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับช่องแมวดำตัวอ้วนกลมนะครับหรือช่อง blackcat เนี่ยในเกม Ragnarok X Next Generation นะครับก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะไว้เจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้านะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในไลน์นะอย่าลืมเข้ามาดูกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ จุ๊บจ้า